สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะน่าจะเป็นการ์ดดีลที่เราไปดีลมา อันนี้พี่แทอิลนะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นพวงกุญแจ dodo ที่สั่งไป น่าจะใช่นะ โอเค เราจะแกะอันนี้ก่อน น่ารัก น่ารัก แล้วก็อันนี้ <coughs> อะไรนะ dodo โอเค น่ารักจัง กำลังงงๆว่า เอ๊ะ คืออะไรนะ น่ารัก น่ารักดี สั่งสองอันเหรอ เอ๊ะ จำไม่ได้ เอ๊ะ เหมือนกัน อืม อืม เฝ้ารอน้องตุ๊กตา dodo อยู่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นอัลบั้ม mumo นะคะ <coughs> อันเนี้ยที่จะเป็นการ์ดพิเศษรอบ The Link เออ ที่เป็นที่เป็นรูปคอนใช่ไหมที่ทำมือ เออ นั่นแหละ ก็คือเราสั่งไปเป็นสองศูนย์สองศูนย์สี่บั้ม แล้วก็เป็น G-Well หกอันนะคะ ก็มาลุ้นว่าจะได้ใคร ก็หวังว่าจะไม่ซ้ำเพราะ mumo เนี่ยชอบซ้ำบ่อยมาก โอเค เราจะแกะแล้วนะ ก็คือเราจะต้อง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเราจะคว่ำไปก่อน <laughs> โอเค อันนี้ก็มี G-Well หกอัน แล้วก็ อันนี้ <coughs> สี่อันว้า โอเค เราจะมาลุ้นอันนี้กันก่อนนะคะ อันนี้แกดูแกจะเห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค สิบอัน อันที่หนึ่ง ไม่ซ้ำอ่ะ ไม่ซ้ำอ่ะ เอ้ย ไม่ซ้ำจริงๆอ่ะ ไม่ซ้ำอ่ะ อุ้ยจอนนี่ แกหรือว่าเราจะไม่ซ้ำกันนะ เฮ้ย ไม่ ไม่ซ้ำจริงๆ แฮชาน ยูตะ ยูตะ ชาอู อ๋อ ยูตะซ้ำ มากคือ สองสี่หกแปด เอ้ย ครบทุกคนแล้วก็มียูตะซ้ำ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย รอบนี้โมโม่แกดีมาก ดีใจ เออ ดีใจ พี่แทอิวกับโดยองน่ารักมาก น่ารัก น่ารัก เออ ถ้า ถ้าไม่สุ่มมาแบบนี้ก็ชื่นใจอยู่เด้อ ก็คือว่าซื้อให้ครบเลยนะ อ่ะ อันนี้จะให้เลือกจะเอาอันไหนคะ มีสี่อันมันอย่างละสอง อันไหน อันนี้ อันนี้ อันข้างหน้าหรือข้างหลัง ข้างหลัง เออโอเค งั้นเราจะเอาเอ่ออีกฝั่งหนึ่งแล้วกัน ข้างหลังเหมือนกัน โอเค ไอ้ยา สิ่งที่เป็นปัญหาที่สุดตอนนี้ก็คือ ฉันจะแกะได้ไหมนะ เราจะแกะของเราก่อน มาดูนะคะว่ารอบญี่ปุ่นเขาจะให้อะไรกับเรา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยฉันเห็นการ์ด <laughs> อย่างอย่าง อย่างอย่างก็ซ้ำไม่ใช่เหรอ ยูตาโปสการ์ดยูตา อีกอันนึง สติกเกอร์ <laughs> ยูตา ออยูตาไปเลยจ้า เกือบอ โอ้ก็เป็นหนุ่มเชแพนนะสั่งมาจากเชแพน อุ้ยไม่ซ้ำไม่ซ้ำ แต่ไม่รู้ว่าแบบคนละฝั่งหรือเปล่าไง หัวเขียวๆอย่างนี้เต้นแน่นอน เต้น <laughs> แกงแกงคนจีนอ่ะ คุณเกอ สติ๊กเกอร์คุณเกอ เออ ก็เป็นคุณไปเลยสิคะ เราควรจะแกะไหมนะ เพราะว่าเราเอามาจากคนละฝั่งอะ เราไม่ควรสินะ เราไม่ควร สองศูนย์สองหนึ่งใช่ไหม อืม เอาให้มันรู้ไปเลย โอเคเราจะมาแกะเพิ่มอีก อยากแกะนิดเดียวแล้วเอาออกมาทำยังไงดี เราจะมารุ้นอุ้ย สติ๊กเกอร์คุณ <laughs> มาดูว่าจะคุณหรือเปล่า <laughs> ซ้ำจริงจังเลยจ้า เหมือนเดิมเป๊ะ โอเค ไม่แกะแล้ว ใช่ ใช่ อีกฝั่งนึงก็ยังยังอยู่ตะ ไม่แกะแล้วกันขี้เกียจแกะแล้ว แกะยาก โอเค โอ้ยเนี่ยเด้อ ความไม่ซ้ำนี่มันดีจริงๆ <laughs> เย้ ดีจุง โอเค เราจะจบไปแต่เพียงเท่านี้ เอาพี่แตอิวกับจองกับโดยองกัน บ๊ายบาย